กราบสวัสดีพี่น้องป้องปายสุขุสุคนเด้อ เอฟ ซี หมอลำแพรวพราวแสงทองทุกท่านพี่น้อง คลิปนี้สิมาอัปเดตพี่น้องก็สิเป็นในส่วนของประเด็นดราม่าเกี่ยวกับเรื่องที่ทาง เอฟ ซี เนาะพี่น้องเนาะ ทาง เอฟ ซี มีการถกเถียงกันพี่น้องเกิดขึ้น เป็นเกี่ยวกับประเด็นหยังวะติพี่น้อง อันนี้จะเป็นในส่วนของที่ทางหมอลำเนาะพี่น้องเนาะ ที่ทางอ่าวงหมอลำคุณแพรวพราวนี่ละเพิ่นได้ไปแสดงนะพี่น้อง แล้วก็มีอยู่จังหวัดหนึ่งที่ทาง เอฟ ซี เนาะเขาไปแซะกันพี่น้อง บอกว่าคนเบิ่งบ่ถึงร้อย เป็นหยังคือคิดได้ เป็นหยังคือจ้างมาได้ว่าซั่นว่า เจ้าภาพคิดอีหยังอยู่ เอาอะไรมาจ้างหมอลำคณะนี้ว่าซั่นว่าพี่น้อง บอกว่าเขาสิมาเบิ่งเฮ็ดหยังหมอลำคู่จิ้นว่าซั่นว่า บอกถึงขนาดฝากถึงเจ้าภาพเลยทีเดียวพี่น้อง ก็สิมีดราม่ากันในช่อง TikTok ละพี่น้องเนาะ บางช่องเนาะพี่น้องเนาะ ก็สิมีชาวเน็ตเว้าถึงกันเรื่องนี้พี่น้อง ก็บอกว่าในส่วนของที่ทางผู้จัดนี่ขายบัตรได้บ่ถึงหมื่นบาท ผู้จัดขาดทุนยับแน่นอนว่าซั่นว่า เพราะว่าคนเบิ่งบ่ถึงร้อยว่าซั่นว่าพี่น้อง อันนี้ก็เป็นในส่วนของประเด็นดราม่าที่เว้าถึงว่าตอนที่วงหมอลำทางของคุณแม่แพรวพราวนี่ล่ะไปแสดงอยู่อั่นกำแพงเพชรนั่นล่ะพี่น้อง ก็เลยมีประเด็นเว้าถึงกันเรื่องนี้ แล้วก็เว้าถึงว่าตอนสมัยนี้นะก็คือเขาบ่ได้อยากเบิ่งหมอลำคู่จิ้น เขาอยากเบิ่งความอลังการ เขาอยากเบิ่งการพัฒนาเทิงศาสตร์เทิงศิลป์ แล้วใครจะมาดูคู่จิ้นว่าซั่นว่าพี่น้อง บางท่านก็ว่าอันบ่มีการพัฒนา มีตั้งแต่ถอยหลังลงคลองว่าซั่นว่าพี่น้อง บางท่านก็บอกว่าอันจ้างมาเบิ่งฟรีก็บ่ไปเบิ่งดอกว่าซั่นว่า เบิ่งถ้าสิให้เบิ่งก็คือเบิ่งแต่โตเกียวมิวสิกของผู้ใหญ่บ้านฟินแลนด์เท่านั้นว่าซั่นว่าพี่น้อง อันนี้เกิดคอมเมนต์เยอะแยะมากมายเลยทีเดียวพี่น้อง ทางชาวเน็ตเพิ่นก็มาเว้าถึงเนาะพี่น้องเนาะ บอกกับแล้วก็บอกว่าอันคนอยู่เทิงเวทีหลายกว่าคนอยู่ทางล่างอีกว่าซั่นว่า โอ้ยตาเหลียตนผู้จัดเด้เจ๊งเลยงานนี้ว่าซั่นว่าพี่น้อง แต่ว่าก็สิมีบางอ่าท่านเนาะ บางความคิดเห็นเพิ่นก็บอกว่าแม่นแล้วพากันไปถ่ายเอาตอนงานสิเลิกแล้วก็เอามาภาพมาแซะเขาเนาะว่าซั่นว่าพี่น้อง นั่นล่ะพี่น้องก็สิมีทั้งในส่วนของฝั่งทาง เอฟ ซี ทางบอสบิ๊กแล้วพี่น้องเนาะ แล้วก็ เอฟ ซี ทางคุณแม่แพรวพราวแล้วพี่น้อง เข้ามาฟาดกันเดือดพี่น้อง คอมเมนต์ก็บอกว่าทำไมจะไม่มีคนดูคนที่เขาชอบ คนที่ชื่นชอบวงหมอลำแพรวพราว ก็มีเยอะแยะไปว่าซั่นว่าพี่น้อง ฟาดกันเดือดพี่น้องตามเคยเนาะพี่น้องเนาะ บ่ว่าสิเป็นในส่วนของ เอฟ ซี ฝั่งทางบอสบิ๊กเนาะพี่น้องก็เข้ามาบอกถึงว่าอันมีคนน้อย คนหลั่งไปอยู่พิจิตรพู้นว่าซั่นว่า ไปเบิ่งผู้ใหญ่บ้านฟินแลนด์พู้นว่าซั่นว่า เต็มสังกะสีอะยะว่าซั่นว่าพี่น้อง บางคอมเมนต์ก็มาเว้าถึงว่า ถึงขนาดว่าตอนนี้ผู้จัดเพิ่นยกเลิกงานเริ่มแล้วว่าซั่นว่าพี่น้อง มีบางท่านเข้ามาเว้าถึงเนาะว่าวันที่สิบสี่ว่างานอยู่สกลนครก็ยกเลิกแล้วเด้ว่าซั่นว่า บางคอมเมนต์เพิ่นก็เว้าถึงว่าในส่วนของที่ทางเจ้าของงานยกเลิกนี่บ่แม่นเขาย้านเจ๊งอีกบ่ว่าซั่นว่าพี่น้อง แล้วก็จะมีในส่วนของทางอ่า เอฟ ซี ของทางคุณแม่แพรวพราวล่ะพี่น้องเนาะ เพิ่นก็เข้ามาเว้าถึงว่าถึงสิยกเลิกเขาก็สิมีงานมีขายกลุ่มขายบัตรกลุ่มปิดคือเก่านั่นล่ะ ไลฟ์กลุ่มปิดก็บ่อึดแต่คนเบิ่งคือเก่านั่นล่ะว่าซั่นว่าพี่น้อง นั่นล่ะพี่น้อง อันนี้ก็เป็นในส่วนของที่ทางชาวเน็ตได้ถกกันพี่น้องในส่วนของเรื่องผู้จัดขาดทุนยับ เหตุเนื่องจากจ้างหมอลำคู่จิ้นนั่นล่ะพี่น้อง อันนี้ก็เป็นข้อถกเถียงกันระหว่าง เอฟ ซี สองฝั่งเนาะพี่น้องเนาะ แล้วพี่น้องล่ะพี่น้องมีความคิดเห็นยังไงในเรื่องนี้ก็คอมเมนต์ไว้ใต้คลิปเจ๊ดวงได้เด้อ เดี๋ยวถ้ามีข่าวมาอัปเดตใหม่เดี๋ยวเจ๊ดวงสิเอามาฝากพี่น้องใหม่เด้อจ้า คลิปนี้ก็ขออนุญาตลาพี่น้องไปก่อนเด้อ ฝากกดไลค์กดแชร์ กดติดตามช่องเจ๊ดวงไว้แน่เด้อ สวัสดีจ้า